อ้าวดูดิครับเทพเจ้าเน็ต ping วิ่งทะลุ ice wall ได้เฉย มาดูกันเลยนะครับ โดดไปจังหวะนี้ แตกไปดิครับรออะไรล่ะ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ND1 เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการ test แคน NotDead นะ ว่าเขา test กันยังไง ไปดูกันเลยนะครับผมเห็นหลายคนนะครับ ถามมาว่าอยาก test clan ต้องทำยังไงสำหรับใครที่มาจากช่อง TikTok ของผมนะครับ สังเกตตรงหน้าโปรไฟล์ช่อง TikTok นะครับ แถวล่างสุดจะเป็นลิงก์เพจนะ ให้ทักไปขอ test เลย เดี๋ยวแอดมินผมจะมาไล่ตอบเองนะครับ รับอายุ 15 บวกนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นก็ขอคิดดูก่อนนะครับ เพราะว่าบางครั้งเขาก็พูดไม่เชื่อฟังกันนะครับ ผมสร้างแคนมานานผมเจอทุกรูปแบบแล้วแหละ แคนนี้ไม่มีกฎตายตัวครับทำให้ถูกอยู่ให้เป็นก็พอ อะไรที่ควรทำไม่ควรทำก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะ พูดมากเดี๋ยวจะเบื่อกัน ไปดูพวกไก่ดวลกันต่อเลย เอาละครับบิ๊กเบสตอนนี้วิ่งไปอย่างเท่ เย็ดเข้ตั้ง ice wall ไม่ติด น้ำใจนักกีฬานะครับ ถ้ารู้ว่ายิงตัวเขาไปเยอะนะ คือจะไม่มีการเจาะ ice wall ยิงกดนะ ถึงเราจะแพ้แต่เราก็เล่นแบบมีศักดิ์ศรีนะ อ้าวดูดิครับเทพเจ้าเน็ต ping วิ่งทะลุ ice wall ได้เฉย มาดูกันเลยนะครับ โดดไปจังหวะนี้ แตกไปดิครับรออะไรล่ะ คือไอ้เบสเวลามันดวลกับใครนะ ก็เหมือนมันต่อให้คนอื่นอะอยากรู้ไหมครับว่า ping มันเยอะแค่ไหน ก็ 200 บวกนะครับ ซึ่งสาเหตุนั่นก็คือเขาไม่ได้เล่นอยู่ไทยนะครับ เขาอยู่ที่ฟินแลนด์แต่เล่นเซิร์ฟไทย ก็แตกไปดีครับ คือหลายคนไม่รู้นะครับ ล้อเขานะครับว่าโทรศัพท์กากบ้าง เน็ตไม่ดีบ้างนะครับ เขาก็เล่นใน iPhone 11 นะ แต่มันก็ได้แค่นี้แหละ เอาอะไรมากมาย อยู่ยุโรปเล่นเซิร์ฟไทย ที่ลงมา test นี่ก็ถือว่าต่อให้แล้วนะ ตอนนี้ clan ก็ว่างอีก 7 คนนะครับ ผมหมายถึงสาขาหลักนะ สาขาที่เกียรติยศ2.7 ล้านนะ ก็รีบๆหน่อยนะครับ 7 คนสุดท้ายแล้วนะ คนใกล้จะเต็มแล้วนะ ขอตึงๆหน่อยแล้วกัน
Wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine.
ถ้าคนที่เล่นในโทรศัพท์นะ ผมก็จะเอาคนที่เล่นในโทรศัพท์ด้วยกันมา test แต่คนไหนที่เล่นในคอม ผมก็จะเอาคนที่เล่นในคอมด้วยกันมา test เพื่อไม่ให้เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบกันมากเกินไปนะครับ
I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now.
To where we started out. Oh, no.
นี่นะครับโดนตัวแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมเข้าใจนะครับว่าเจอคนที่เชิงตึงๆด้วยกันการยิงหัวจะเป็นอะไรที่ยากมากคือเขาไม่ให้คุณยิงแบบง่ายๆหรอกถึงไม่ค่อยเก่งก็มา test ได้นะครับเพราะไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกถ้ามาอยู่กับพวกผมก็ช่วยกันซ้อมได้ถ้าพวกคุณขยันพอนะครับเหมือนคนนี้ที่มา test นะครับคือเขาไม่ผ่าน5หัวนะคือเชิงเขาก็อยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับแต่จุดบกพร่องของเขาก็คือการใช้ลูกซองยังไม่เท่าไหร่นะพูดง่ายๆก็คือยังไม่คมเท่าไหร่นั่นแหละแต่ไม่เป็นไรปัญหาแค่นี้ผมปั้นให้ก็ได้ไปดูกันต่อเลยนะครับผมเจ็บคอแล้ว
What? Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. Oh no.
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La la
La la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. Oh no. Oh no. Oh no.